ถนนน้ำข้ามสมุทรน้ำจืดผุดกลางเกาะหอยเจาะทะเลขาดหาดสองน้ำ นั่นคือ unseen ที่เกาะพิทักษ์ที่นักท่องเที่ยวอยากสัมผัสนะ ภายใต้กิจกรรมที่เขากล่าวถึงมากที่สุดคือหนึ่งการอนุรักษ์ที่เกาะพิทักษ์ มันมีทั้งหอยมือเสือปลาการังพวกนี้ ปลาโลมาที่อนุรักษ์ไว้นะ แต่แล้วก็จะมาสัมผัสตรงนี้และสองกลางคืนเขาชอบจะออกไปตกหมึกนะฮะ ถ้าพูดถึงเกาะพิทักษ์ต้องปลาเค็มฝังทรายกับกะปิ
ก็ถ้าฝังทรายเนื้อมันจะนุ่ม มันก็อร่อย เนื้อมันจะเป็นร้าเนื้อมันจะนุ่มอร่อย ขายดีนะเนี่ย
ภายใต้วิถีเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะเป็นวิถีดั้งเดิมที่เขายังอยู่กันธรรมชาตินะ นักท่องเที่ยวไปพักที่บ้านหลังไหนไปเที่ยวอีกหลังนึงเนี่ยสามารถกินข้าวอีกหลังได้ดังนั้นเกาะพิทักษ์จะเป็นธรรมชาติของคนมากกว่า มาสัมผัสวิถีที่คนเกาะพิทักษ์ยังอยู่ ผมบอกว่าเกาะพิทักษ์ยังเป็น Green Island อยู่นะมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่บนเกาะพิทักษ์น่าจะสัมผัสภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อเราเนี่ยทำไมคนเกาะพิทักษ์เขาอยู่ได้และเขาอยู่อย่างไงเขาอยู่อย่างมีความสุขและก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งอยู่อย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันได้นะขอเชิญเลย
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 